เย้ วันนี้เราจะไป พาป้าป้าไปไหนนะเดี๋ยวก่อน
ไปกิน บุฟเฟ่
ไปกินบุฟเฟ่
ไอ้ ร้านได้ยินแว่วๆมาร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะเติมเต็ม
เติมเต็ม
บุฟเฟ่ข้าวขาหมู
ครับผม
ข้าวหมูแดงแล้วก็ ขนมจีนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขามีนะแต่เราไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่ เท่าไหร่อ่ะ
ถ้ากินทุกอย่าง89 บาท
89เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูอาหารเขาว่ามีอะไร ตอนนี้เราก็อยู่แถว ถนนบ้านกล้วยไทรน้อยอ่ะแต่นี่เราออกจากหมู่บ้านยังไม่ถึงถนนบ้านกล้วยไทรน้อยเลย
หมู่บ้านเรา ใช่ใช่ แต่มองเห็นทุ่งนาเนี่ย ทุ่งนาทุ่งนา เดี๋ยวดูป้าป้านะแล้ววันนี้เราพาป้าป้ามา ป้าป้าเฮกันหน่อยจ้า เราจะไปกินข้าวกันนะจ๊ะ อร่อยอร่อย ค่ะ นี่ป้าไพ
ตอนนี้ป้าเอี้ยงกินก่อนเลยอย่าเพิ่งอิ่มนะป้าเอี้ยง
ป้าเอี้ยงป้าพรนี่
มันแค่20 นาทีก็ถึงแล้วนะ
โอเค แม่ โอเค เดี๋ยวถึงแล้ว ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ เราได้มาถึงแล้ว เติมเต็มบุฟเฟ่98 บาท เราก็ต้องหาที่จอดก่อน
89
89 บาท จอดข้างในข้างนอกดี นี่เรามาถึงกันแล้วนะป้าป้าลงจากรถก่อน นี่ เรามาถึงบุฟเฟ่89 บาท มีทั้งขาหมู มีขนมจีน มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่จำกัดเวลานะ เติมเต็ม ร้านเติมเต็ม เราเข้าไปกินกันเลย
ตั้งหลังบ้านนะ
อ่ะ <laughs>
ถ่ายดูได้ไหม
ขายได้ไหมคะอนุญาตนะคะ
5 คนจ้ะ
นี่นะคะรับเครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ
5 คน ยังไงเดี๋ยว
ได้
ดูก่อน
ค่อยมาซื้อเพิ่มก็ได้นะ
เอาแบงค์500เข้ามา
ของพี่เป็น445 บาทค่ะ
แล้วชามนี้ใส่อะไรได้เนี่ย
อันนี้เป็นใส่ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาด้านนี้นะคะ
แล้วชาม
อันนี้เป็นข้าวกับขนมจีนก็คือจาน2ใบชาม1ใบต่อ1ท่าน นะคะจาน2อันนี้
สรุปคนละสามใบ
อันนี้
อ๋อนี่ชุดหนึ่งอ่ะแจก
อันนี้ชุดหนึ่ง
คนละสามใบ
เอาหลบพี่เขาก่อนหลบพี่
เออ โทษทีค่ะสักครู่นะคะ
ไปก่อน
ขาหมู
สวัสดีครับ เนื้อหนัง
แค่
ไส้เอาด้วยไหมครับ
ไส้เหรอ
ไส้เอาไหม
มีกากีด้วยนะพี่ย่าง มีหมูแดงด้วยเดี๋ยวอันนี้ใส่มากินหมูแดงก็ได้
ต้องเอาไส้ไม่เอา ผักกับน้ำราดอยู่ด้านนี้นะครับ
น้ำราดเอง นี่ผักใส่
เอาไส้ด้วย เออเอาไส้ให้หน่อยดิ
หน่อย
เห็นแล้ว
สงสัยว่าเยี่ยงโดนจานเดียวไปก็อยู่แล้วเนี่ย
เอออิ่มเลยแน่เลยอันเดียว
นี่ครับ เติมเต็มบุฟเฟ่89 บาท มีข้าวขาหมูข้าวหมูแดงขนมจีนน้ำยาก๋วยเตี๋ยวเรือ มีอย่างงามอะไร
นี่น้ำขาหมู
นี่คือน้ำขาหมูใช่ไหม เล็กตักยังตัก
ยางเนี่ยจะตักเนี่ยตักข้าว
ข้าวเนาะ แม่เจ้าหมูแดงหรือข้าวขาหมู
เอา
ขาหมู
ข้าวขาหมูก่อน
หมูแดงก็ไม่เอา
หมูแดง
ขนมจีนด้วยนะอีกจานนึงใส่ขนมจีน
ได้
พอแล้ว เพราะเราต้องกินหลายอย่างเราต้องกินครบทุกอย่างนะ
ได้ นี่เอาสองอย่างเลยได้ไง นี่
ดีครับ
เอาเนื้อติดหนังค่ะ
เนื้อติดหนังติดมันได้ไหมพี่
ได้ค่ะ
เอาติดหนังอย่างเดียวเนาะ
ได้ค่ะอย่างนั้นนะคะ
ขนมจีน เดี๋ยวเรา เนี่ยตอนนี้เรามากัน5 คนนะนี่เรามายังไม่ครบนะชามยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวดูว่าเราจะกินได้มากน้อยกันแค่ไหนเนาะนี่ครับ
นี่คือ นี่ ตักข้าวกินอะไรวันนี้
เอาครับ คากิ คากิกับอะไรครับ
ไส้
คากิกับไส้
นี่ครับกาเกะ
เปิดมานานแล้วเหรอคะเนี่ย
เปิดได้ประมาณ2 เดือนกว่าแล้วครับ
เหรอคะ
แต่ก่อนหน้านี้ผมเปิดเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
เหรอ
อ๋อเปิดที่นี่ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดมา1 ปี
อืม
อืม
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบุฟเฟ่ต์
เหรอ ดีป่ะดีป่ะ
ดีกว่าครับ
ใช่ไหม
ตอบรับดีกว่า
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ครับ
อืม
นี่ครับ
หน้าตา
ก็คือให้ปริมาณตามที่เราใส่ข้าวมาเนาะ
อืม นี่ เป็นไงมั่งพี่
วิว
หิวโอ้โห น่ากินไหม นะ โอ้โหคุ้มค่าเกินราคา อืม มีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งขนมจีนมีทั้งขาหมู อร่อยสุดๆนะ นี่ ของเราก็มีนี่เหมือนกัน แล้วก็มีข้าวหมูแดงด้วยนะใครชอบกินข้าวหมูแดงนี่ ข้าวหมูแดง ก๋วยเตี๋ยว ขาหมู
ไปเอาพริกขึ้นหน่อยปะ
อืม
เลือกให้หน่อยไม่เห็น
เขาไม่ยอมวางจานไว้เดี๋ยวใส่จาน
มากินกัน เมื่อกี้พอถ่ายคนแล้วไม่รู้มั่วไปหมด
<laughs> มากินกันเพื่อนๆน่ากินจริง
เป็น นี่ก็ป้านั่งอยู่นี่ คนละเอียดเป็นไงรสชาติโอเค
อ่า
ชิมยัง
ยังเลยกำลังจะชิมเนี่ย
อันนี้กากินะดูเนื้อกากินะ
อืมน่ากินเนี่ย น่ากิน
เอาไส้กับกากิ
อร่อย มา
อืม
นะ อร่อยนะ น้ำส้ม
ดีกว่าเจ้านั้นนะ
ก็พอกัน
พอ
ได้เหมือนกัน แล้วก็อร่อยเหมือนกันแหละ
ผมยังไม่ทำเลยเนี่ย
เลี้ยงข้าวแกงฟรี
ก็นี่กินหมดจานแล้วจานไป
มันหมดจานแล้วเราก็อาจจะตักใหม่ได้อีกนิดนึงได้ เอาแล้วแต่ข้าวทีละน้อยก่อนแล้วเอาหลายๆอย่าง
เดี๋ยวเอียงคนแรกมันเอาจุ่มเลยนะ
อร่อยนะ อยู่ใจพี่ยังนะกระทงกระเทียมพร้อม
อะไร พริก
อร่อยอร่อย
รสชาติดีเลยเนาะ
อืม อืมปลาเผ็ดน่ากินมากเลย
อันนี้เป็นอะไรน้ำตกนะ
น้ำตก
ลองกิน
เส้นหมี่น้ำตก อืม
หอมพริก
นะ
แต่พริกก็คั่วเองแน่เลย
ใช่
กลิ่นพริกนี่จะหอม
พริกทอดอ่ะพี่เปียก
หอมมาก
เป็นพริกทอด
รสชาติโอเคอยู่
อืม
หวานหอมพริก เผ็ดนิดหน่อย
ก็ใส่นิดเดียวนะแต่มันเผ็ดนะ เพราะพริกทอดอะเผ็ดง่าย อ่า กินอะไรต่อจ๊ะ
ขนมจีนไงนี่ขนมจีนตักใส่แกงเขียวหวานด้วยแล้วก็ใส่น้ำยากะทิชิ้นด้วย
อ่ะ ผสมกันเลยนะ
ใช่
เข้ากันเข้ากัน ผสม อร่อยอร่อย
รู้ได้ไงอร่อย ยังไม่ชิมเลย
อร่อย
อืม
<laughs> จริงนะเพราะตัวเองใส่อย่างละนิดละหน่อยมันก็อร่อยตัวเองไม่ได้ใส่เยอะ กลมกล่อมนะ ดี ดูบรรยากาศ นะ นี่ คนมากันเยอะเลย นะ อร่อยนะคะกินขนมจีน นี่ เป็นไงป้าป้า
นี่เก็บกระบอกนี้
อร่อยไหมป้าป้า
อิ่มอิ่มเปล่า
อิ่มไหม
อิ่มเลยค่ะ
อิ่มนะ โอ้คุ้มนะมีต้องหลายอย่างเนาะวันนี้
เฮ้ยรถจอดข้างหน้าเรานะ29
นี่
จอดข้างหน้าเรานะ29
อิ่มนะพี่เปี๊ยก
ก็โอเคก็รสชาติก็โอเคก็คือขาหมูนี่ได้
โอเคไหม
ขนมจีนก็
ใช้ได้
ต้องปรุงเพราะว่าเขาจะทำแบบออกมันๆแล้วก็มันกะทิอ่ะ แล้วก็ อาจจะจืดนิดนึงไปเติมน้ำปลาเอาเนาะตอนนี้เราไม่ปรุง
ก็เติมน้ำปลาเอา
เติมน้ำปลาเติมพริกเอา
ได้ใช่
ถือว่ารสชาติก็โอเค แล้วก็ส่วน อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือก็รสชาติก็โอเคอยู่
น่ะ
เพราะสรุปแล้วก็
ข้าวหมูแดงก็อร่อย
ใช่ก็โอเคก็โดยประมาณนี้
โอเคเนอะ ใครผ่านมา
ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
ใครผ่านมาแถวนี้แวะกินได้นะคุ้ม อร่อย
คนเต็มเลย
คนเยอะมาก นี่
คนกินเก่งคนกินไม่เก่ง
กินอิ่ม นอนหลับ
จบคลิปแล้ว
<laughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะ
นี่เดินทางต่อ
สวัสดีค่ะ